จะลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ
หนูไม่ผ่านคุณสมบัติ
ไม่ผ่านข้อไหน
ไม่ผ่านหลายข้อเลย
ไม่ผ่านหลายข้อเดี๋ยวว่าบอกว่าอายุสิบหกบอกนึกว่าตกตั้งแต่ข้อแรก
ไม่ผ่านหลายข้อ อันนี้ไม่ตกอันนี้ไม่ตกเอออันนี้เลยไปสองเท่าเออ
<laughs> เออ แต่ว่าประชาชนเนี่ยลงทะเบียนกันเยอะมากเลยครับคุณซานีคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมลงทะเบียนกันหรือยังและหลายคนบอกว่าโอ้โห
ค่ะ อืม
แอปมันช้ามากเลยอ่ะนี่มันเทคโนโลยีหรือเปล่าทำไมมันช้าอย่างนี้บางคนก็บอกว่าสแกนหลายทีละโทษนะฮะ
นั่นน่ะสิ หน้าไม่ผ่านเหรอ
ทำไมฉันตาไม่ได้สักทีหนึ่งอย่างเงี้ย
เออเห็นไหมหนูว่าไม่ผ่านคุณสมบัติอันนี้
บางคน น่าจะไม่ผ่านนี้เพราะว่า
เพราะว่าหน้าเราอัปเดตเรื่อยๆแล้วไม่ผ่านอยู่แล้วตรงนี้
<laughs> เรามีหลายซีรีส์
ถูกต้องค่ะ
เรามีหลายเวอร์ชันว่างั้นเถอะอ่ะบางท่านก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะแต่หลายคนนอกเหนือจากเรื่องของสแกนหน้าแล้วบางคนบอกโอ้โหสแกนเท่าไหร่ก็ไม่ติด
อ่า ค่ะ อืม
บางคนบอกว่าเอาอย่างนี้มี trick หนึ่ง
ยังไง
บางทีอาซานี้อาจจะเป็นคนเทคโนโลยีแอปอัปอัปเดตแอปพลิเคชันบ่อย
อ่าใช่ค่ะ
แต่บางท่านคุณผู้ชมมีมือถือไม่ค่อยอัปเดต
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นอ่ะบางทีพ่อแก่แม่เฒ่าทำไม่เป็นเขาก็เลยแนะนำมาคุณผู้ชมเอาอย่างนี้คุณลบแอปทางรัฐบางคนโหลดมาแล้วไงฮะลบแอปแล้วโหลดใหม่
อืม ถูก ค่ะ อืม
แต่ขอให้โหลดผ่านพวกอะไรนะ iOS กับ Android นะเพราะว่าเอาพูดตามตรง
ค่ะ
ทัวร์มาลงเหมือนกันฮะมิดมาลงเหมือนกัน
ถูกต้อง
มิดเยอะมากส่งลิงก์ส่งอะไรต่างๆมาหรือบางทีฮะคุณผู้ชมส่งเป็น
อืม
เอส เอ็ม เอส หรือบางทีเราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมทางที่ดีโหลดที่เป็นจากทางการดีกว่า
ค่ะ ที่จริงต้องบอกว่าวันนี้หลายคนฮือฮากันนะ
ครับ
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าในยอดจำนวนของการโหลดเนี่ยมันมันโหลดไปถึงเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าคนไม่มั่นใจก็มีเยอะพี่ตุ๋ย
อืม คนไม่มั่นใจเดี๋ยวต้องถามท่านนี้เพราะว่าบางคนบอกว่าเอาอย่างนี้
อืม
รัฐบาลจะมีข้อมูลเราทุกคนนะสมมุติว่าทุกคนเข้าร่วมโครงการเลยห้าสิบล้านคน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าข้อมูลหลุดไปเช่นข้อมูลของตัวหลุดไปข้อมูลของซานี้หลุดไปอ้าวและไปเข้ามือใครเดี๋ยวนี้
ใช่ call center ค่ะ
เรามิดอีกแล้ว
ถูกต้อง
มิดนี่มีข้อมูลละเอียดละเอียดนะบางทีได้ใจรู้ดีกว่าพ่อแม่เราอีกนะ
ใช่ รู้ชื่อเล่นรู้ชื่อจริงรู้ไปหมดรู้เยอะค่ะอืม
เออนะฮะแต่จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลงทะเบียนเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่เฮ้ยเขาลงวันนี้วันเดียวแล้วไม่รับแล้ว
ถูกค่ะอืม
คุณมีเวลาลงถึงสี่สิบห้าวัน
ส่วนบางคนที่เขาบอกว่าถ้าลงทางสมาร์ทโฟนไม่เป็นเนี่ยรอก่อนสิบหกกันยาถึงสิบห้าตุลาคมเนี่ยสามารถไปตามจุดต่างๆที่เขาแจ้งเอาไว้
อืม อ่า คืออันนี้จะกลุ่มหลังที่คุณซานีพูดเนี่ยจะหมายถึงกลุ่มท่านที่ มีสมาร์ทโฟน
ถูกต้อง
บางท่านเป็นผู้พิการแต่บางท่านสมมติมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความเคารพนะเป็นพ่อแก่แม่เฒ่าท่านก็ไปได้ธกสอ่ะขออนุญาตพูดชื่อแรกธกสออมสิน
ทำไม่เป็นเหรอ จ้ะ ค่ะ อืม
คลังจังหวัดอย่างนี้นะฮะหรือว่าที่ว่าการอำเภอเพราะตอนนี้เขาบอกสิ่งหนึ่งที่ฮิตมากอย่างหนึ่งอ่ะซานี้เคยย้ายชื่อในทะเบียนบ้านไหมสมมติมีบ้านมีมีบ่อยนะ
ค่ะ คือ เคย มีหลายมีหลายที่
มีหลายที่ต้องย้ายต้องย้ายนู่นย้ายนี่บ้างถูกไหมฮะหลายคนบอกเช่นสมมติซานี้บ้านอยู่เชียงใหม่แต่ถึงทำงานอยู่กรุงเทพ
อ่า จ้ะ เออ อืม
ไม่ไม่แล้วจะทำยังไงฉันต้องกลับไปเชียงใหม่หรืออย่างนี้เหรอจริงๆแล้วก็คือก่อนจะลงทะเบียนเขาก็เลยแนะนำบอกว่าย้ายชื่อในทะเบียนบ้านได้
อืม อ๋อเราจะได้ไม่ต้องกลับไปถึงแบบว่าภูมิลำเนาเราถูกไหมฮะ
เออ ไม่ต้องกลับไปเชียงใหม่สกลนครสงขลาปัตตานีอะไรอย่างนี้นะคือสมมติเราทำงานอยู่กรุงเทพหรือทำงานที่จังหวัดไหนเราก็
อ่า อืม ค่ะ
ขอย้ายทะเบียนบ้านมาเลยแล้วเดี๋ยวนี้บางคนสมัยก่อนอะสมัยก่อนโบกซานิต้องย้ายไปทะเบียนบ้านต้องไปไหนไปเขต
อืม ไปเขต
ยุคนี้สบาย
ทำในออนไลน์ได้เหรอ
ทำในออนไลน์อีก
นี่ไงอืม
เออแต่ทำใน
แต่พ่อแก่แม่เฒ่าก็อะไรอีก
ก็ทำก็อาจจะไม่ถนัด
<laughs> ทำไม่เป็น
ก็ไปที่เขตแต่เขาบอกว่าตอนนี้ที่เขตเองสำนักงานเขตสำที่ว่าการอำเภอคนก็เพียบเลยนะครับผม
จ้า ค่ะ อืม ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง